สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับหลังอ่านพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมารีวิวหนังสือควรอ่านก่อนอายุ สามสิบ ทั้ง หนึ่งร้อย เล่มนะครับ เราก็จะหาหนังสือดีๆมารีวิวกันเป็นประจำ บ่อยๆนะครับ วันนี้วันนี้เนี่ยเรามีหนังสือแนวธุรกิจ ที่เรียกว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อกันนะครับ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่เล่มนี้โอ้โหค่อนข้างจะฮอตฮิตสุดๆเลยนะครับ ก็เป็นหนังสือชื่อว่า Start with Why ทำไมต้องเริ่มด้วยทำไม อ่า คนเขียนคือ Simon Sinek นะครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าของ TED Talk ชื่อดังที่ชื่อ TED Talk เนี่ยคือชื่อว่า How Great Leaders Inspire Action นะครับ ก็ถ้าใครเคยฟังก็จะได้ยินเขาพูดซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบนะครับว่า อารมณ์แบบลูกค้าไม่ได้ตัดสินใจซื้อสินค้าโดยดูว่าคุณทำอะไร แต่เขาตัดสินใจซื้อโดยดูว่าคุณทำสิ่งนั้นไปทำไม อ่า นะครับ ก็เป็น TED Talk ที่มีความยาวประมาณ สิบแปด นาที ส่วนหนังสือเล่มนี้ หนังสือเรื่อง Start with Why เนี่ย ก็จะเป็นหนังสือที่เหมือนเป็นส่วนต่อขยายจาก TED Talk อันนั้น ก็คือเขาเอาไอ้ตัวเนื้อความหลักว่าทำไมต้อง Start with Why เนี่ย มาเขียนเล่าเป็นหนังสือ แล้วก็มีเคสตัวอย่างของบริษัทต่างๆ มาประกอบนะครับ แล้วก็ขยายความไปในบริบทอื่นๆที่มากขึ้นเนาะ โอเค ก็ทั้งเล่มเนี่ยครับ คอนเซ็ปต์ก็จะเรียบง่ายเหมือนใน TED Talk นะครับ ก็คือการอธิบายว่าทำไมเราถึงควรตั้งคำถามด้วยจุดมุ่งหมายทำไมหรือว่า why ก่อนที่จะคิดวิธีการที่จะบรรลุจุดมุ่งหมายนั้น หรือว่าอย่างไร how นะครับ แล้วก็ค่อยคิดสิ่งที่จะใช้ ในการบรรลุวิธีการนั้นนะครับ หรือว่าอะไร what ก็คือเรียงจาก why มา how แล้วค่อยเป็น what นะครับ ทั้งสามสิ่งนี้ก็เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นนะครับ โดยที่ไซมอน ซีเนกเนี่ยก็ได้เปรียบความสัมพันธ์นี้เป็นดั่งวงแหวนทองคำนะครับ หรือว่า Golden Circle ก็คือ why อยู่ด้านในสุด เป็นแก่นรวมศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีชั้นที่ห่อหุ้มก็คือ how อย่างไรนะครับ ส่วนชั้นที่ห่อหุ้มอยู่ชั้นนอกสุดเนี่ยคืออะไร หรือว่า what นะครับ why ทำไมอยู่ข้างในสุดเป็น ขึ้นมาเนี่ยเป็น how แล้วก็ชั้นนอกสุดเป็น what นี่ก็เป็นแนวคิดที่ไซมอน ซีเนกเนี่ยตกผลึกจากการพูดคุยกับเหล่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมานานหลายปีนะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่อาจจะปฏิวัติแนวคิดในการทำธุรกิจของใครหลายคนได้เลยนะครับ หนังสือก็เล่าชัดเจนว่าหลายคนที่อยากทำธุรกิจเนี่ยก็ ใช้วิธีที่ผิดเนาะก็คือเริ่มจาก what ก่อน แล้วค่อยคือเริ่มก่อนนะว่าว่าจะทำอะไรจะทำอะไรก็คือ what แล้วก็ค่อยมานำเสนอไอเดียนั้นว่าจะจะเอาไอตัวอะไรตัว what เนี่ยตัวสินค้านั้นเนี่ยมันมันสามารถทำช่วยอะไรลูกค้าได้บ้าง ก็คือเป็น how อ่าแล้วค่อยไปคิดสุดท้ายว่าเออแล้วลูกค้าเนี่ยจะได้อะไรจากการซื้อสินค้านั้น อันนั้นคือ why อ่าเริ่มจากสินค้าเนาะแล้วก็สินค้ามีประโยชน์อะไร แล้วไปตอบโจทย์อะไรกับลูกค้า คือเรียง what how why แต่อันนี้มันเป็นกระบวนการที่ผิดนะครับตามที่ไซมอนซิเนกเล่า เพราะว่าการทำแบบนี้มันทำให้จุดมุ่งหมายของสินค้านั้นเนี่ยคือตัว why เนี่ยมันเปราะบางแล้วก็แตกหักได้นะครับคือถ้าคนคนที่ทำเนี่ยไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมีจุดมุ่งหมายในการช่วยลูกค้ายังไง เขาก็แค่แบบเหมือนกับโอเคเขารู้แล้วว่าเขามีสินค้าอะไรแล้วก็สินค้าของเขาทำอะไรได้บ้าง ไอตัวจุดมุ่งหมายตรงเนี้ยมันก็แค่เป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ตามกระบวนการเฉยๆเวลาที่ คนทำสินค้าเขาใช้วิธีแบบเนี้ยจุดมุ่งหมายมันก็จะไม่ยั่งยืนแล้วก็อาจจะถูกคู่แข่งเนี่ยแซงหน้าได้ง่ายมากนะครับ ก็เหล่าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกเนี่ยเช่นพวกบริษัท Apple บริษัท Microsoft บริษัท Southwest Airlines หรือบริษัท Harley Davidson หรือว่าแม้แต่บุคคล ในประวัติศาสตร์ที่เป็นคนที่ปฏิวัติ โลกของวิทยาศาสตร์โลกของเทคโนโลยีอย่างสองพี่น้องตระกูลไรท์หรือว่ามาร์ตินลูเทอร์คิงอ่ะพวกนี้เขาก็ต่างประสบความสำเร็จมากๆนะครับโดยความสำเร็จโดยโดยเฉพาะเรื่องของการโน้มน้าวผู้คนอ่าโดยเฉพาะเรื่องของการโน้มน้าวผู้คนถ้าเป็นพวก Apple Microsoft Southwest Airlines ก็คือโน้มน้าวให้คนเนี่ยซื้อของของเขาส่วนอย่างพี่น้องตระกูลไรท์หรือว่ามาร์ตินลูเทอร์คิงก็คือน่าจะถ้าจะเรียกว่าโน้มน้าวคนทั้งโลกให้ อาจจะไม่ถึงทั้งโลกแต่ว่าเออคนจำนวนมากเนี่ยให้เชื่อในสิ่งที่เขา เชื่อนะครับ สิ่งสำคัญคือคนเหล่านี้ บริษัทเหล่านี้แล้วคนเหล่านี้พวกเขาก็ต่างรู้ว่า พวกเขาทำสิ่งที่ทำอยู่ไปทำไมเนาะ ความรู้สึกหลังอ่านนะครับ เอาตรงๆผมว่ามันเป็นหนังสือที่ ยาวเกินเหตุ เพราะว่าเนื้อหามันไม่ได้ต่างอะไรมากนักจากการฟัง TED Talk สิบแปด นาทีตรงนั้นนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนื้อหามันก็จะวนไปวนมาอยู่กับเรื่องของคอนเซปต์วงแหวนทองคำที่เล่าไปตอนเบื้องต้นเนี่ย ความยาวหนังสือเนี่ยมันประมาณเกือบสามร้อยหน้านะครับถ้าใครอ่านแล้วรู้สึกว่ามันวนไปวนมาเนี่ยมันก็อาจจะเบื่อได้ ก็คือ key message มันก็จะวนๆอยู่ในบทแรกๆครับ บทหลังๆก็เป็นการขยายความแล้วก็ใช้ตัวอย่างมาประกอบนู่นนี่นั่นแต่มันก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น นะครับมันก็ทำให้เห็นภาพได้เออเข้าใจมากขึ้นเนาะว่าถ้าเราเอาไอ้ตัววงแหวนทองคำมันเนี้ยไอ้ตัวที่เริ่มจาก why มา how มา what ไปใช้ในบริบทต่างๆเนี่ย เออมันมันจะทำให้เราได้แนวคิดอื่นๆอะไรอีกบ้างนะครับมันก็จะไปใช้กับเรื่องเช่นการหาแนวร่วมการหาผู้สืบทอดธุรกิจหรือว่าการพยายามรักษาไว้ซึ่งจุดมุ่งหมายนะครับ อ่า ก็คือเป็นเรื่องที่ผมผมว่า อ่า มันมันก็โอเคเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกมันอาจจะทำให้เบื่อได้ แล้วก็อีกเรื่องที่ผมว่าหนังสือยังทำไม่ดีก็คือ ความซ้ำซากจำเจ นะครับ เพราะว่า บริษัทที่หนังสือยกตัวอย่างมา มันก็ มันก็มีอยู่ไม่กี่ชื่อเนาะ มันก็จะซ้ำๆกับเรื่อง Apple Microsoft Southwest Airlines พวกเนี้ยมันก็จะซ้ำไปซ้ำมาอยู่ไม่กี่ชื่อ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ชอบเรื่องธุรกิจเนี่ยก็คิดว่าอาจจะอ่านเล่มนี้ได้เพลินมากนะครับ แล้วก็ไอสิ่งที่ผมว่ามันได้จากการอ่านเล่มนี้จริงๆ มันก็จะอยู่ที่เรื่องของวงแหวนทองคำอ่าไอตัว Golden Circle ตรงนั้นนะครับ ที่มันเอาไปใช้กับเรื่องการตั้งจุดมุ่งหมาย แล้วก็การ ทำธุรกิจ แล้วก็การโน้มน้าวผู้อื่น ผมว่ามันสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าอาจจะอยู่ในตำแหน่งของผู้บริหารแล้วต้องการที่จะโน้มน้าวใครก็ตามที่จะมาทำด้วยกัน ทำแบบไปไปด้วยกันเนาะลงเรือลำเดียวกัน มันก็ต้องใช้การ start with why นะครับ โอเค ทีนี้ผมอยากจะนำใจความสำคัญของเรื่อง start with why เนี่ยมาสรุปเป็น หก ข้อหลักๆนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือ เราต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าอะไร อย่างไร และทำไม what how why มันคืออะไร และมันต่างกันยังไงนะครับ อ่ะอันแรกเลยเริ่มจากอะไรก่อน what อะไร what นะครับ ก็แทบทุกองค์กรในโลกนี้ก็จะรู้ว่าตัวเองทำอะไรนะครับ ทุกคนจะสามารถอธิบายได้ว่าสินค้าหรือบริการของตัวเองเนี่ยคือสิ่งใด พวกเขามีหน้าที่อะไรในองค์กรนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนอธิบายได้ง่าย ๆนะครับ ต่อมาอย่างไรหรือว่า how ก็จะมีแค่องค์กรบางแห่งหรือบางคนเท่านั้นนะครับ ที่จะรู้ว่า เออสิ่งที่ทำอยู่ทำอย่างไรนะครับ เรื่องนี้มันก็อาจจะทำให้ องค์กรหรือว่าคนคนเหล่านี้ นำเสนอคุณค่าที่แตกต่างได้นะครับ อาจจะนำเสนอคุณค่าที่มีความเฉพาะตัว หรือมีจุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งการทำอย่างไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ชัดเจน เท่ากับการทำอะไร แต่มันจะช่วยบอกได้ถึงความแตกต่างนะครับ ว่าไอสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันดีกว่าคนอื่นตรงไหนบ้าง สุดท้ายนะครับคือทำไมหรือว่า why นะครับ ไซมอนซีเนกเนี่ยเล่าชัดเจนเลยว่า มีเพียงไม่กี่คนแล้วก็ไม่กี่องค์กรเท่านั้นนะครับ ที่เข้าใจแล้วก็บอกได้อย่างชัดเจนว่าทำไมพวกเขาถึงทำสิ่งที่ทำอยู่ why เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเจตนารมณ์ หรือว่าความเชื่อลึกๆในใจของคนนะครับ ว่าเออทำไมองค์กรของเรายังดำรงอยู่ แล้วก็ทำไมเราถึงต้องลุกจากเตียงขึ้นมาทุกเช้านะครับ มานั่งทำสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย หรือว่าทำไมคนอื่นถึงใส่ใจในสิ่งที่เราทำ ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อมานะครับ เรื่องที่สองที่ได้จากหนังสือก็คือเรื่องของการสื่อสารจากภายในไปสู่ภายนอก นะครับ ก็กลับมาที่เรื่องของวงแหวนทองคำสามชั้นนะครับ อะไรอย่างไรแล้วก็ทำไมเนี่ยมันก็จะรวมกันได้เป็นวงแหวนทองคำทำไมก็อยู่ชั้นในสุดเนาะแล้วก็หุ้มด้วยอย่างไรแล้วก็อะไรที่อยู่ชั้นเปลือกนอก สิ่งสำคัญก็คือเราต้องสื่อสารจากทำไม ไปหาอะไร สื่อสารจาก why ไปหา what นี่คือการสื่อสารจากภายใน ไปสู่ภายนอกนะครับ ไม่ใช่การไม่ใช่การสื่อสารจากเรื่อง อะไร ไปหาทำไม หรือการสื่อสารจากภายนอก ไปสู่ภายในนะครับ ถ้าเราพูดจาก what ที่มันอยู่เปลือกนอกไปสู่ why ที่อยู่ข้างในเนี่ย อันนี้มันเป็นการสื่อสารจากนอกไปสู่ในเนาะ คือการที่เราต้องสื่อสารจากในไปสู่นอกเนี่ยไซมอนซินเนกก็อธิบายว่า เพราะมันเป็นการสื่อสารให้คนฟังเนี่ยเข้าใจนะครับว่า อะไร คือจุดมุ่งหมายที่แท้จริงที่เราสร้างบริษัทนั้นขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ และทำไมคนอื่นๆถึงต้องสนใจกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา อ่าทำไมคนอื่นต้องสนใจกับสินค้าหรือบริการของเรา แล้วค่อยมาบอกนะครับว่าเออแล้วทีเนี้ยบริษัทเรามันแตกต่างจากคู่แข่งยังไง อันนี้คือ how เนาะ แล้วก็ปิดท้ายซะว่า แล้วอะไรคือสิ่งที่มันตอบโจทย์จุดมุ่งหมายนั้น แล้วก็สร้างความแตกต่างได้ ซึ่งก็คือ what นะครับ ก็คือก็คือเริ่มจาก why แล้วค่อยมา how แล้วค่อยมา what เนาะ ก็หนังสือยกตัวอย่างการนำเสนอของ Apple นะครับ คอมพิวเตอร์ของอการนำเสนอคอมพิวเตอร์ของ Apple เนี่ย Steve Jobs ก็ใช้การนำเสนอจาก ภายนอกไปสู่ อ่า คือถ้าคือถ้า Steve Jobs เนี่ยใช้จากภายในไปสู่ภายนอกเนาะ แต่ว่าถ้าถ้าเราลองมาดูนี่ก่อนว่าถ้าเรา ใช้วิธีการสื่อสารจาก ภายนอกไปสู่ภายในเนี่ยสารมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ อ่ะเริ่มจาก what นะครับ เราผลิตคอมพิวเตอร์ที่ยอดเยี่ยม อันนี้คือ what ต่อมาก็คือ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันออกมันถูกออกแบบให้งดงามแล้วก็ใช้งานง่าย อันนี้คือ how คุณอยากได้สักเครื่องไหมล่ะ อ่ะอันนี้เป็น why นะครับ ซึ่งมัน มันก็ได้เนาะ แต่มันอาจจะไม่ได้ดึงดูดเท่าไหร่ เพราะว่าคนฟังก็อาจจะไม่ได้เข้าใจถึงจุดมุ่งหมายที่เราสร้างตัว คอมพิวเตอร์นี้ขึ้นมาเนาะ คือไม่ได้เข้าใจว่าเอ้ยทำไมบริษัท Apple ถึง สร้างคอมพิวเตอร์นี้ขึ้นมา แล้วทำไมเขาถึงต้องสนใจไอ้คอมพิวเตอร์ของ Apple ด้วย ทั้งที่เขาเขาอาจจะมี พี ซี เขาอาจจะมีเครื่องโน้ตบุ๊กอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว แต่ว่า Steve Jobs เนี่ยใช้วิธีการสื่อสารจากภายในไปสู่ภายนอกนะครับ ก็คือเริ่มจาก why ก่อน แล้วค่อยมา how แล้วค่อยไป what คือ Steve Jobs ก็นำเสนอประมาณว่า ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย เรามุ่งมั่นที่จะท้าทายสิ่งเดิม เราเชื่อในการคิดต่างนะครับ อันนี้คือ why เนาะ เริ่มจาก why ก่อน และเราก็ทำเช่นนั้นด้วยการสร้างผลิตภัณฑ์ให้สวยงาม และก็ใช้งานง่าย อันนี้ก็มาอย่างไร มาที่เรื่อง how นะครับ ดังนั้น Apple จึงให้กำเนิดคอมพิวเตอร์ที่ยอดเยี่ยมขึ้นมา คุณอยากซื้อสักเครื่องไหมล่ะ อ่ะอันนี้มันปิดท้ายด้วย what คือปิดท้ายด้วยอะไรนะครับ คือเริ่มมาก่อนว่าเฮ้ยทำไมเอ่อ Apple ถึงสร้างคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ขึ้นมา แล้วก็ขึ้น แล้วก็ค่อยขยับมาที่ how ก็คือเออแล้วคอมพิวเตอร์อันเนี้ยมันมีจุดเด่นอะไร มันแตกต่างจากคอมพิวเตอร์คนอื่นยังไง แล้วก็ปิดท้ายด้วย Product ก็คือไอ้คอมพิวเตอร์ของของ Apple เนี่ยครับ ตัว Mac เนี่ย ก็แล้วก็ลงท้ายด้วยว่าเอออยากซื้อสักเครื่องไหมประมาณนี้เนาะ คือความรู้สึกของผู้รับสารจากทั้งจากการสื่อสารทั้งสองแบบเนี่ยน่าจะแตกต่างกันอย่างมหาศาลนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องลำดับข้อมูลในการสื่อสารมันก็ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ แล้วก็ Apple ก็อย่างที่เล่าว่าตอนแรกว่าเออหนังสือยกตัวอย่าง Apple เยอะมาก แต่ก็ Apple ก็เป็นบริษัทที่ทำเรื่องนี้ได้ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับข้อที่สามนะครับ ข้อคิดที่สามที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ก็คือ ลูกค้าไม่ตัดสินใจซื้อโดยดูว่าคุณทำอะไร แต่ดูว่าคุณทำสิ่งนั้นไปทำไมต่างหากนะครับ ก็เป็นการย้ำถึงคอนเซ็ปต์หลักของหนังสือนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่มีจุดมุ่งหมายชัดเจนเนี่ยก็จะช่วยบอกลูกค้าได้ว่าเขาเป็นใครและเชื่อในสิ่งใด ถ้าเขาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราก็แปลว่าเขาเชื่อในสิ่งสิ่งเดียวกับเรานะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือลูกค้าจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเรา ก็ต่อเมื่อเราสื่อสารเหตุผลที่ทำสิ่งสิ่งนั้นออกไปอย่างชัดเจนนะครับ การสื่อสารว่าเราทำสิ่งนั้นไปทำไมเนี่ย มันก็เลยสำคัญมากนะครับในการสร้างผลกระทบในวงกว้าง แล้วก็ทำให้บริษัทเนี่ยอยู่รอดในระยะยาวนะครับ ข้อคิดที่สี่นะที่ได้จากหนังสือก็คือ จงค้นหาคนที่เชื่อในสิ่งเดียวกับคุณ ให้ได้อย่างน้อย สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของตลาดนะครับ เรื่องนี้ไซมอน ซิเนกก็อ้างอิงมาจากทฤษฎีการกระจายตัวของนวัตกรรมนะครับ ชื่อทฤษฎีก็คือ The Diffusion of Innovation นะครับ ก็คือจะมีคนอยู่สองกลุ่มที่มีความสำคัญในการนำเสนอแนวคิดเรื่องจุดมุ่งหมาย และก็การสร้างผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นทฤษฎีที่บอกว่าเออคนที่ทำผลิตภัณฑ์ คนที่สร้างตัว Product สร้างสินค้าสร้างบริการขึ้นมาเนี่ยควรจะโฟกัสการนำเสนอไปที่ใครนะครับ โดยที่มาดูกันก่อนว่าถ้าสมมุติเราแบ่งเรื่องการกระจายตัวเนี่ย diffusion ของ innovation เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มาดูว่ากลุ่มลูกค้าที่จะมาซื้อสินค้าเราเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มอะไรได้บ้าง ก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นกลุ่มบุกเบิก เป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า innovator สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกลุ่มนำสมัย early adopter สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มทันสมัย early majority สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มตามสมัย late majority และก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยก็คือกลุ่มล้าสมัย หรือพวก laggards นะครับ โดยที่ ไซมอน ซิเนก ก็บอกว่า สอง กลุ่มที่บริษัทควรจะโฟกัสเนี่ยก็คือกลุ่มผู้บุกเบิก กลุ่ม Innovator นะครับ ซึ่งมีประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่คอยมองหาผลิตภัณฑ์หรือว่าแนวคิดใหม่ๆ กลุ่มพวก Innovator เนี่ยก็จะตื่นเต้นกับไอเดียใหม่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ชอบลองสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆ โดยอาจจะเป็นคนที่สร้าง Innovation ขึ้นมาเองก็เป็นได้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม Early Adopter กลุ่มนำสมัยนะครับ มีอยู่ประมาณ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้ก็จะคล้ายๆกับกลุ่ม Innovator ก็จะมองเห็นศักยภาพหรือแนวคิด หรือว่าพวกเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ยอมรับไอ้สิ่งใหม่ๆเนี่ยได้ง่าย แม้จะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนที่สร้าง นวัตกรรม หรือว่าสร้าง Innovation ใหม่ๆขึ้นมา รวมกันสองกลุ่มก็จะคิดเป็นประชากรประมาณ สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็น สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ ผู้สร้างนวัตกรรม หรือว่าคนที่ขายสินค้าหรือบริการเนี่ยควรจะโฟกัสนะครับ จุดร่วมสำคัญของสองกลุ่มเนี่ยก็คือการที่เขาใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยในมุมมองบริษัท ถ้าเราสามารถมองหาคนกลุ่มนี้ได้อย่างแม่นยำเนี่ยเราก็จะสามารถสื่อสารจุดมุ่งหมายของการสร้างผลิตภัณฑ์และ จุดมุ่งหมายของการสร้างองค์กรขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะคนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่มีความเชื่อแบบเดียวกับเรา แล้วก็มองเห็นค่าของสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาได้มากกว่ากลุ่มอื่นนะครับ ส่วนคนกลุ่มที่เหลือเนี่ยที่เหลืออีกประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะนะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือตัดสินใจซื้อตามคำบอกเล่าของคนอื่นนะครับ ก็คือคนที่เหลือเนี่ยก็จะรอให้คนอื่นลองก่อน แล้วก็ใช้เหตุผลหรือว่าใช้ เรื่องอื่นๆ เช่นการลดราคา หรือว่าพวกโปรโมชั่นอื่นๆเนี่ยมา ดึงดูดแล้วค่อยไปซื้อ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำให้คน สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยถูกใจสินค้าของเราได้เนี่ย คนกลุ่มนี้ก็จะไปบอกเล่าแล้วก็ถ่ายทอดจุดมุ่งหมายนะครับ คือถ่ายทอด why เนี่ย ของสินค้าหรือว่าบริการของเราเนี่ยไปยังคนกลุ่มใหญ่อีก แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อไปนะครับ บทเรียนที่ห้านะครับ เป็นข้อคิดที่ห้าที่ได้จากหนังสือ Start with Why ก็คือ คู่หู Why และ How นะครับ คือรู้จักกับคู่หูทำไมและอย่างไร ไซมอน ซิเนกก็เล่าว่าความสำเร็จของบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ย ต้องอาศัยการร่วมมือกันของคนสองประเภทนะครับ ก็คือคนประเภททำไม และคนประเภทอย่างไรนะครับ ในบริษัทที่ประสบความสำเร็จมากมายเนี่ยเราก็มักจะเจอการทำงานร่วมกันของคนสองประเภทนี้ครับ ก็คือคนประเภทอย่างไร นะครับ คนพวกนี้มี มีพันธกิจมี mission เนี่ยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ อาศัยอยู่บนโลกของความเป็นจริง แล้วก็มักจะทำสิ่งต่างๆให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ ในขณะที่คนประเภททำไมนะครับ พวก why เนี่ย จะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ มี vision กว้างไกลนะครับ มักจะเป็นผู้ที่อยากเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะครับ ถ้าคนประเภท how คนประเภทอย่างไรเนี่ยอยู่คนเดียว เขาก็อาจจะประสบความสำเร็จได้สบายๆทำเงินได้หลายล้านนะครับ แต่เขาก็จะไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้ แต่ถ้าคนประเภททำไมอยู่คนเดียว อันนี้หนักเลยนะครับจะกลายเป็นนักฝันกลางวัน เพราะเขาจะฝันถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เขาจะมีภาพจินตนาการถึงการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าจะลงมือทำยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องอคือคือถ้าถ้าเราจับ คนประเภททำไม how กับคนประเภทอย่างไรเนี่ยโทษจากคนประเภททำไม why เนี่ยมาคู่กับคนประเภทอย่างไร how พวกเขาก็จะช่วยกัน สร้าง วิสัยทัศน์อันกว้างไกลเนี่ยมาเป็นสิ่งที่ทำได้ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนให้บริษัทเนี่ยมุ่งหน้าไปสู่ เป้าหมาย ได้นะครับ โดยที่คนทั้งสองประเภทนี้ต้องเข้าใจบทบาทของตัวเอง ต้องร่วมมือกัน แล้วก็เชื่อใจกันนะครับ ก็จะพากันอาจจะช่วยกันพาบริษัทไปสู่จุดมุ่งหมายได้เนาะ ตัวอย่างที่ชัดเจนของเรื่องนี้ก็คือคู่สตีฟ จ็อบส์แล้วก็สตีฟ วอซเนียกนะครับ อ่าเป็นเป็นชื่อสตีฟเหมือนกันเนาะเป็นคนเป็นคนที่ร่วมก่อตั้ง Apple ขึ้นมานั่นเอง สตีฟ จ็อบส์ก็เป็นนักฝันนะครับ มีวิสัยทัศน์กว้างไกลอยากจะเปลี่ยนโลกนะซึ่งเขาก็ทำได้แล้ว <laughs> จากการสร้าง iPhone ขึ้นมา ขณะที่สตีฟ วอซเนียกเนี่ยเป็นคนที่ทำให้คอมพิวเตอร์ของ Apple เนี่ยทำงานได้จริงนะครับ คือเป็นคนที่มีความรู้ด้าน ไอ ที แล้วก็ ทำให้ฝันของสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเกิดขึ้นจริงๆเนาะ มาดูเรื่องสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ ก็คือ จงหาผู้สืบทอดจุดมุ่งหมายนะครับ อันนี้มันก็เป็นเรื่องประมาณว่า ถ้าบริษัทยังมีขนาดเล็กอยู่เนี่ยผู้บริหารก็อาจจะขับเคลื่อนการตัดสินใจตามสัญชาตญาณนะครับ จุดมุ่งหมายเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างสำคัญมากๆตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าสัญชาตญาณต่างๆเนี่ยมันก็มาจากจุดมุ่งหมายที่อยู่ในใจลึกๆของผู้บริหารนั่นเองนะครับ แต่เมื่อบริษัทใหญ่ขึ้นเนี่ยคน ก็มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผู้บริหารคนเดียวก็อาจจะไม่สามารถพาบริษัทไปสู่จุดมุ่งหมายได้นะครับ การส่งต่อวิสัยทัศน์ไปยังคนอื่นๆทั่วองค์กรเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญแทนเรื่องของการ ส่งทอดเนี่ยเออโทษครับการการที่จะถ่ายทอดจุดมุ่งหมายเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องการหาผู้สืบทอดนะครับ ผู้สืบทอดที่ว่าเนี่ยมันก็คือการ การที่เราหาผู้สืบทอดวิสัยทัศน์ที่เรามีนั่นเองนะครับ หลายบริษัทที่มาถึงทางตันเนี่ยก็เพราะว่า คนก่อตั้งเนี่ยมี มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าเขาไม่สามารถ ส่งต่อจุดมุ่งหมายเนี่ยไปยังคนอื่นไปยังผู้สืบทอดได้ เขาก็เลยเจอกับรอยแยก ที่ทำให้บริษัทเนี่ยโตขึ้นมาได้ถึงจุดหนึ่งเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นผู้นำเนี่ยก็จะต้องถือโทรโข่งชั้นดีนะครับ ในการสื่อสารจุดมุ่งหมายออกไป เพื่อจะได้สร้างแรงบันดาลใจ และก็ขับเคลื่อนผู้คนในองค์กร จนสามารถหา ผู้สืบทอดตำแหน่ง ผู้บริหารคนต่อไปเนี่ยได้อย่างเหมาะสมนะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปสรุปก็เป็นหนังสือที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่ เริ่มต้นทำธุรกิจ หรือว่าเป็นผู้บริหารธุรกิจ น่าจะต้องอ่านนะครับว่าอาจอาจจะต้องอ่านเล่มนี้แล้วก็ทำความเข้าใจว่าเออในสิ่งที่เราทำอยู่บริษัทที่เราทำอยู่ หรือว่าธุรกิจที่เราอยากสร้างขึ้นมาเนี่ย มีจุดมุ่งหมายอะไรนะครับ แล้วก็พยายามถ่ายทอดจุดมุ่งหมายเนี่ยไปยังคนอื่นๆในองค์กรนะครับ รวมถึงหาคนที่ เป็นคนเป็นนักปฏิบัติ เป็นคนที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจากตัวจุดมุ่งหมายที่มันค่อนข้างนามธรรมเนี่ยให้มันเป็นวิธีการที่เป็นรูปธรรม หรือว่าเป็นการเป็นการทำอย่างไรถึงจะถ่ายทอดจุดมุ่งหมายนั้นออกไปได้นะครับ หาคู่หูของ คนที่มีมีตรงนี้มาคู่กัน แล้วก็อย่าลืมหาผู้สืบทอดวิสัยทัศน์ ผู้สืบทอดตัว จุดมุ่งหมายตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ Start with Why เนาะทำไมต้องเริ่มด้วยทำไม เขียนโดย Simon Sinek นะครับสำนักพิมพ์ WeLearn ประมาณหนังสือเนี่ยสองร้อยหกสิบสี่ หน้าก็ยาวเหมือนกันเกือบสามร้อยหน้านะครับ ยังไงลองหาอ่านกันดูเนาะ โอเค แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับเพื่อนๆฟังด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคอนเทนต์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ถ้ามีคอนเทนต์ใหม่ออกมาจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับ แล้วเรามาเจอกันในการรีวิวหนังสือเล่มต่อไปนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ